ไปแล้วได้คันเดียวทีมงานปัญญาเดช สามเจ็ด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จวดจ้าดพี่น้องจวดจ้าด ฝนสีมาอีกแล้วพี่น้องแหล่มาแล้วแหล่มาแล้ว กำลังใส่ยางอยู่ กำลังเข้ายางมันมาอีกแล้ว ตกแท้ตกแท้ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว หัวหน้าสา ฝนตกแล้วพี่น้อง เขายางแข็งฝนบาด กำลังใส่ยางอยู่ หน้าฝน ใส่เต็มพอดีพี่น้องตัดแล้วสองขั้นมายกดำเราวันนี้ครับพี่น้อง พุ่มผ่าแบบเปียกเลย ไปครับบัดนี้ พุละปากแซง พุลสองค้อนพุละครับพี่น้องน้ำแทง ไปครับลุยฝนไปเลย พุ่มผ่าแข่งฝนพี่น้องจนเปียก เบิ่งสภาพโอ้ยขากหลาย ไปครับ ไปแล้วได้คันเดียวทีมงานปัญญาเดช สามเจ็ด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จวดจ้าดพี่น้องจวดจ้าด